สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับ คอหวยมากันอีกแล้วครับวันนี้ อืมวันนี้พี่แอดมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ อืม เดี๋ยวเตรียมไมค์ใกล้ๆครับ เพราะว่า เสียงไม่ค่อยจะดี พอไมค์มาใกล้ๆอาจจะดังดีกว่าเดิมนะครับ วันนี้พี่แอดเอาเอาหวยมาฝากครับพี่น้อง ทุกๆท่านครับวันนี้ ฝนก็ตกข้างนอกข้างในนี่ก็เล่นเพลงให้ฟังหน่อย วันนี้เลขล่างครับมีทั้งหมด สิบหก ชุด แต่ว่าพี่แอดจะทำเป็นเลข เคลียร์เอามาเคลียร์ออกมาเหลือ แปด ชุดครับ จะเข้าหรือไม่เข้าไม่รู้ครับให้จากใจกับพี่น้อง สมาชิกที่เคยเป็น วี ไอ พี กันนะครับพี่แอดยังนึกถึงอยู่ทุกท่านเสมอ จะเข้าหรือไม่เข้าแต่พี่แอดก็ ทำ คัดอย่างดีครับ อย่างงวดที่ออก หกศูนย์สอง ก็ถูกนะครับ ใครตามก็ คงถูก ถ้าดูอย่างเดียวก็ไม่ถูกนะครับ มาตอบแทนสำหรับท่านที่เคยเป็น วี ไอ พี ที่หลุดออกไปแล้ว แล้วก็ที่กำลังจะเข้ามาใหม่ก็ได้ครับ ของแบบนี้ มันเป็นการคำนวณเรื่องอนาคตครับ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปลวนแปร มันไม่แคร์และไม่หวัง มันเหมือนคนเย็นชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเป่าที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ อ้าวเอาเลยครับ ส่วนเลขบนครับพรุ่งนี้อาจจะทำให้ครับคืนนี้พี่แอ๊ก็เพิ่งจะปิดร้านนะครับนี่จัดร้านใหม่ต้อนรับลูกศิษย์นะครับมาเรียน เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอเมื่อไรที่เพลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือรักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันฉันรักเธอ นะครับ หวยงวดนี้ครับพี่แอ๊ก็คิดว่า มีสิทธิ์น่าจะเข้าครับแปดชุดเองนะครับ คอยดูครับ พี่แอ๊ก็จะ ภาวนา ให้ออกครับคัดออกมาเพื่อพี่น้องทุกท่านครับ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ แต่สิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอมันไม่จริง เป็นไงครับ อ่าร้องเพลงเรื่องครับไม่ได้เพราะพริ้งอะไรมากครับเอาเป็นขั้นเวลาสำหรับมาบอกหวยครับ ตอนนี้กี่ทุ่มครับสี่ทุ่มครึ่งโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหวยกันต่อครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับคิดถึงทุกคนนะครับ บายบายครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับเดี๋ยวแป๊บแป๊บ อ่าแล้วครับมาแล้วครับเด่นสิบล่าง ดูกันต่อไปนะครับเด่นสิบล่างเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เด่นหลักสิบล่างก็เป็นตามนี้ครับตามที่เห็นอยู่นี่ งวดวันที่สิบหกกันยายน สองพันสิบแปดนะครับเด่น สมมุติว่าเด่นเจ็ดศูนย์หนึ่งสองครับสิบล่างนะออกเจ็ดหนึ่งอ่าถูกต้องนะครับพี่น้อง ดูกันต่อไปนะครับอืมคงจะชัดเจนนะ พี่แอดตั้งกล้องไว้แบบนี้ อืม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 โอเค อ่า อะไรอีกอันเนี้ย สั่นสั่น อย่างงวดที่สองครับงวดที่สอง อืม มีคลื่นไหมมีคลื่นรบกวนไหมครับ โอเคก็ตามที่เห็นประมาณนี้นะครับ งวดที่สองก็ศูนย์สามสี่ห้าออกห้าสองครับนี่หลักสิบล่างนะครับ อืม งวดที่สามก็แปด แปดหนึ่งสองสามออกแปดหกนะครับ อ่าดูกันต่อไปครับ เป็นไงครับอ่าต่อไปเลยครับ งวดที่สี่ก็สามหกเจ็ดแปดออกแปดห้า อ่าพี่แอดเดี๋ยวตั้งให้ดูครับ อืมเดินเดินต่อไปครับดูต่อไปนั่นแหละกำลังมา กำลังไปครับ เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ปิดตายเพราะรักเราให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ อ่างวดที่ยี่สิบครับสามหกเจ็ดแปดหลักสิบล่างออกแปดสามครับพี่น้องครับ อ่า มีกี่งวดนี่อ่าดูกันไปครับ อืม งวดที่ยี่สิบสามแล้วกันครับแปดหนึ่งสองสามออกหนึ่งศูนย์ งวดที่ ยี่สิบสี่แปดหนึ่งสองสามออกสองหกอ่าแล้วงวดที่สิบหกกันยายนนี่แหละครับออกอะไรหกเก้าศูนย์หนึ่งหลักสิบล่างนะครับดูต่อไปครับ อ่ามันดูหลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยล่าง เด่นหน่วยล่างสองสูตรจนกันนะครับดูต่อไปครับนี่ไงสูตรที่หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดสูตรที่สองศูนย์หนึ่งสี่แปดชน ศูนย์หนึ่งออกเจ็ดหนึ่งมาหนึ่งนะครับดูต่อไปเลยนะครับ ดูต่อไป เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือรักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไอเป็นกันฉันรักเธอ อ่าถึงไหนแล้วครับอ่าต่อไปครับ เล่นเพลงไม่เคยเพราะครับ คั่นเวลาเท่านั้นเพื่อจะบอกหวยกันนะครับวันที่เจ็ดครับสองสามเจ็ดเก้าชนแปดเก้าสองหกออกแปดเก้าก็ชน เก้าสองสามเจ็ดเก้าจนสองกับเก้าเห็นไหมครับ อ่างวดที่สิบศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด ออกอะไรครับ ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด กับศูนย์หนึ่งสี่แปดออกสามหนึ่งอ่าถูกต้องไหมครับ วันที่สิบสองครับสี่ห้าเก้าหนึ่ง จนแปดเก้าสองหกออกสองเก้า สี่ห้าเก้าหนึ่ง จนเก้าตัวเดียวเห็นไหมครับเนี่ย วันที่สิบสามครับสองสามเจ็ดเก้าออกอ่าจนหนึ่งสองห้าเก้า สองสามเจ็ดเก้าจนสองกับเก้าออกแปดสองเห็นไหมครับดูนะ ดูดีๆไว้ ออกแปดสองงวดที่สิบสี่ครับห้าหกศูนย์สองชนหนึ่งสองห้าเก้าออกแปดห้า งวดต่อไปไม่รู้จะเดินอีกหรือเปล่าครับคอยมาดูครับ งวดต่อไปนะครับงวดวันที่สิบหกกันยายนแต่ตอนนี้ย้อนหลังให้ดูนะครับงวดที่สิบสี่ครับห้าหกศูนย์สองชนหนึ่งสองเก้าออกแปดห้างวดที่สิบห้าเก้าศูนย์สี่หกชนสองสามหกศูนย์ หกศูนย์ครับชนโอ้ออกหกศูนย์เลยงวดที่สิบหกครับศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด ชนห้าหกเก้าสามออกแปดห้าก็ ชนห้าเอ้ยแปดห้ามาบ่อยไว้ วันที่สิบเจ็ดครับห้าหกศูนย์สองชนสองสามหกศูนย์ สองศูนย์หกครับออกสองศูนย์วันที่สิบแปด ห้าหกศูนย์สองห้าหกเก้าสามจนห้าเก้าหกออกเก้าห้าวันที่สิบเก้าครับหกเจ็ดหนึ่งสาม ชนห้าหกเก้าสามชนหกกับสามออกสี่หกวันที่ยี่สิบครับสองสามเจ็ดเก้าชนสองสามหกศูนย์ออกแปดสาม ชนสามครับหลักหน่วยล่าง วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ สองสามเจ็ดเก้าชนเก้าศูนย์สามเจ็ดชนสามเจ็ดเก้าครับออกสองเจ็ด วันที่ยี่สิบสองครับสามสี่แปดศูนย์ชนเจ็ดแปดหนึ่งห้าชนแปดตัวเดียวออกเจ็ดแปดนะครับพี่น้อง ข้ามเลยครับวันที่ยี่สิบสี่สักเก้าศูนย์สี่หกชน แปดเก้าสองหก อ่า แปดเก้าสองหกก็ ออกอะไรครับ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เอง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ กล้องมืดได้ไงครับเออ ตาลายเอ๊ะยังไงเอ๊ะ แสงแสงครับ โอเคครับเออเออแสงมืดเหรอ เอาแล้วครับงวดที่ยี่สิบห้าครับห้าหกศูนย์สองชนสองสามหกศูนย์ชนหกศูนย์สองนะครับหน่วยล่างชนศูนย์สองหกจับคู่ล่างซะเลยครับ คู่ล่างนี่ครับอ่านี่เป็นยังไงวันนี้จอมืดเลย ฮะ อ่าจอมืดแล้วครับ ทำไมจอไม่สว่างซะแล้วล่ะครับ อ่า อ่ะเห็นแค่นี้ก็เอาแค่นี้ จับคู่ล่างเด่นหกหกหกศูนย์หกสองเก้าหกเก้าศูนย์เก้าสอง ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ศูนย์สองหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง เนี่ยครับรอรอเลขเคลียร์ล่างมาตัดเหลือแปดชุดเด่นๆอ่าเลขเคลียร์ล่างมาแล้วเนี่ยไง เลขเคลียร์ล่างครับดูงวดที่หนึ่งครับหนึ่งสองสี่ออกสี่หกประมาณนี้ครับอ่าออกมาแล้ว ตอนนี้นะครับ อืมไม่ค่อยสว่างเลยเป็นไงมืดกล้อง อ่าต่อครับเลขเคลียร์ล่างดูตามนี้นะครับงวด ที่สองกับเก้าศูนย์สองออกสองห้ามาสองนะครับ อ่าดูไปครับ มืดใช่ไหมครับ โอเคดูต่อไป นะเลื่อนให้ดูครับเวลาดึกแล้ว พี่แอดเหนื่อยมากๆครับแต่ยังทำให้ทุกท่านได้ดูกันเผื่อจะรวยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าต่อหรือไม่ครับพี่แอดมั่นใจว่าน่าจะเข้านะ น่าจะเข้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่โชคชะตาครับ เนี่ยเลขเคลียร์ล่างนี่ปิดงวดครับเมื่อที่ออกเก้าห้าครับ ต่อจากนั้นก็ยังเข้าต่อนะครับวันนี้เด่นศูนย์หนึ่งสามนะครับ เอาศูนย์หนึ่งสามไปตัดไปคัดดึงออกมาครับ ก็จะเหลือแค่แปดชุดนะครับ เป็นไงครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ลากันก่อนครับตอนนี้ อ่า อ่าฮะ อันได้ไหม โอเคครับตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมเลขชุดล่างกับชุดนี้ อ่าอีกครั้งหนึ่ง นี่หกหกหกศูนย์หกสองเก้าหกเก้าศูนย์เก้าสองศูนย์หกศูนย์ศูนย์ศูนย์สองหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสองครับเอาศูนย์หนึ่งสามมาดึงออกครับ ก็จะได้แปดชุดเองครับทั้งหมดสามหกเก้าสิบสองชุดเหรอ สามหกเก้าสิบสองก็ เอาศูนย์หนึ่งสองก็ได้หนึ่งก็ได้ศูนย์หนึ่งสามนะ หกศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ศูนย์สองหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสองอ่าแค่นี้ครับโอเคสวัสดีครับ